แตกสามตัวโต๊ดอีกแล้ว เลขล็อกกิ๊กพารวย แล้วก็สองตัวบนแบบไม่ต้องกลับ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ ฮานอยฮานอยเราจะมีสี่รอบทุกวันเนาะค่ะเนาะ สี่รอบถึงห้ารอบสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ปาดไปกันจุ๊ๆพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องมีไผใดไผตาม เลขล็อกกิ๊กพารวยไหมเนาะฮานอยเมื่อวานแตกสนั่นหวั่นไหวเนาะสามตัว โต๊ด ศูนย์สองสามเนาะ รอบพิเศษ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขล็อกกิ๊กจับตามองเด้อค่ะเด้ออ่ะเข้ามาไปต่อว่า ของเพิ่นจะให้ตัวใดจะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะ ว่าเลขล็อกกิ๊ก จะเข้าจะปังจะผ่านไหมเข้ามาติดตามชมไปพร้อมๆกัน เพราะว่าฮานอยจะมีกันทุกวันเนาะค่ะเนาะ บ่มีวันหยุดราชการได้ฮานอย อ่ะจับตามองพ่อแม่พี่น้อง ใครเป็นแฟนคลับจับตามอง จัดให้ดีๆก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จะได้ชัดเจนและจะได้แคปหน้าจอเนาะอ่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊กพารวยวันนี้เนาะล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัด รูดสี่หน่อย <laughs> เว้าน้อยสิไปหาลาวเว้าลาวสิไปหาน้อยเรามาดามก็ได้ รูดสี่หน่อย วันนี้ แปดกับศูนย์ สองตัว สี่หาง แปดหนึ่ง แปดสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองแปดแปดศูนย์เด้อค่ะสองตัวเน้น สามหาง แปดหนึ่งแปดสองศูนย์หนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวแปดศูนย์หนึ่งเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้านะคะเลขลับนางฟ้า เข้าไปรอบกาชาดเนาะมื้อนี้ไผเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้าจับตามอง เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด สี่นอยหนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง หนึ่งสี่หนึ่งห้าสามสี่สามห้าเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัว สามหาง หนึ่งสามสี่หนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งสามเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหางพ่อแม่พี่น้องหนึ่งสี่ สามสี่สามตัวเน้นหางเดียว หนึ่งสามสี่นะคะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะของเซียนหนุ่มก็ได้ไป รอบกาชาดนะคะ ไปรอบกาชาดเข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะแปดสองสองแปดมื้อนี้ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มจับตามองเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดเหล่าพัดรูดสี่น้อย <laughs> โอ้ยหนอมาดามเจ้าก็ได้เนาะ รูดสี่น้อยศูนย์กับสองสองตัวสี่หาง ศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์แปดศูนย์เก้าสองแปดสองเก้า เบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัว สามหาง ศูนย์สองแปดศูนย์สองเก้าศูนย์ศูนย์สองเด้อค่ะ สองตัวเน้น สองหาง ศูนย์เก้าแล้วก็สองเก้าเน้นที่สองเนาะค่ะเนาะ เน้นที่สอง ทั้งโอ้ยทั้งศูนย์ทั้งสองแล้วพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สามตัวเน้น ศูนย์สองเก้านะคะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยก็ได้ไปรอบกาชาดเข้าตัวกันเนาะค่ะเนาะเก้าแปดตรงๆ วันนี้ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยให้มา รูดสี่น้อยถึงห้าน้อยเจ็ดกับเก้าสองตัว สี่หาง เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัว สามหางเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้านะคะ สองตัวเน้นสองหางเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งโอ้สามตัวเน้นสองหางเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เลขมีที่มา เลขมีที่มาก็ได้ไปรอบเฉพาะจิตเนาะ สี่หกหกสี่วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย สี่กับหกนะคะตัววิ่งตัวรูดสองตัวสี่หางฮานอยนี่ได้ไป ดีกว่า ลาวพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องได้แก้โตทันเนาะมื้อนี้ไปก่อนลาวเด้อ สองตัวสี่หางจะมีสี่เจ็ดสี่แปด หกเจ็ดหกแปด เบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหกสามตัว สามหางสี่หกเจ็ดสี่หกแปดสี่สี่หกเด้อค่ะ สองตัวเน้นสองหางห้วยมื้อนี้คือมีแต่ให้สองตัวแท้เอาเน้นสองหางแท้มื้อนี้ สองตัวเน้นสองหางสี่เจ็ดแล้วก็หกเจ็ดเด้อค่ะสามตัวเน้นหางเดียวสี่หกเจ็ดเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคกับขอโทษขออภัยแฟนคลับบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยสองกับ เก้าสองตัวหกหาง หกสองเก้าสองสี่สองหนึ่งเก้าสี่เก้าแล้วก็เก้าเก้านะคะสองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่ หกสองเก้าสอง หนึ่งเก้าแล้วก็สี่เก้านะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ แมวน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณกะกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ ซองสุวรรณวันนี้วันใหม่ไปใหม่ แต่ว่าตัวรูดนี่ถ้าผู้ใด อ่ารูดนี่สิผ่านได้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบัดรุ่นมาดามเชียนขีดตัวรูดให้เนาะ ว่า ผ่านกี่รอบกี่รอบนะ ตัวรูดนี่มาแท้และแต่ละเซียนเนาะ อ่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอยหนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง สามหก สามเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหาง สามหนึ่งหกสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ สองตัวเน้นสองหางสามเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกนะคะสามตัวเน้นหางเดียวสามหนึ่งหกเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ มาดามของมาดามกับบ่ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ของมาดามก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่มาดามให้วันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยสามกับห้าสองตัวสี่หางสามสี่สามห้า ห้าสี่ห้าหก เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัว สามหางสามห้าสี่สามห้าหกสามสามห้านะคะ สองตัวเน้น สามหาง สามสี่สามห้า ห้าหก สามตัวเน้นสองหางสามห้าสี่สามห้าหกเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าผู้ใดจะตามของมาดามเนาะ ค่ะขอโทษขออภัยของมาดามบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ อ่ะของน้องสำลีมาแล้วนะคะวันนี้น้องสำลีให้มาแล้วนะ ใครเป็นแฟนคลับน้องสำลีจับตามอง น้องสำลีให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย ห้ากับเจ็ดสองตัวเก้าหาง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าศูนย์ ห้าหนึ่งหกเจ็ด ห้าเก้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ แปดหกนะคะสองตัวเน้นห้าหาง เน้นไปที่ ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดแปด หกแปด หกเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ว่าจะบ่ให้หลุด <laughs> ว่าจะบ่ให้พลาดว่าสั้นพลาดจนได้อะแคปหน้าจอถ้าใครเป็นแฟนคลับของ น้องสำลีเนาะจังใดก็กราบขอบคุญขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ